เอาไม่ดิปู่
กูว่าแล้วเติมกระเป๋ากูเอาละ
หูจีบ่ได้
กูคือใจเราแข็งร่าง
สองหก
เสียเองได้แล้วแหละ
อืม
บ้าเล่นเฉยๆ ให้หัวใจทะลุทะลุ ได้แล้วนะ
ครับปู่
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง อืมได้แล้วได้แล้วไอ้เรื่องก่อนก่อน
จ้าปู
เต้วเต้ว อีนางต้องเปิด ถามว่าถึงไม่ถูกไม่ดับไม่ถูกไม่หมานพอไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวว่าไม่จังไหนแม่เป็นไงเขาตัวไหน เขามีจะหาร้อง เหมาด่วนหกสาม โอเคได้แล้ว ได้เลย ได้แล้ว ได้แล้วอีนั่งต้องกอยก็ได้ ผู้ใดอีกวะ โอ้ ปวดหัว ไม่ทันได้เลย ไปเอาใหม่อีกวางว่างว่ะ อ้าวไง
แตงโมแตงโมปู
มาข้างใหม่ไปเอาใหม่
เอามา
โอ้
ดากระฝนดากระฝน
ดาผ้ารวยฝนผ้ารวยครับ
ผ้าผู้อื่นด้วยว่ะ
ครับ
เบิ่งหนังคือว่าเขียนเอาจากของได้ ไปเขียนใหม่เดี๋ยวนี้ด่วน
อ๋อครับ
ค่อยจะรัก
ครับ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วเลยปู่ให้นี่
ทางไหนอ้า
ต่ำ
ยังมาหลักหัวอีก
เขียวหกอีกแล้ว
ว่าแล้วว่าแล้วเดี๋ยวเราจะให้รักวันหกถึงเช้าบาทหกถึงเช้าบาท ได้ก็แบบ มาเฮ็ดแต่เท่าๆกันนะว่ากวนหนักกวนนั้นแล้วคือตามหนาก็เออแต่เคยยังกอบก้นปูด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 แล้วเออ
ครับ
ได้แล้วนะ ได้แล้ว
สาธุสาธุ
ดีแล้วรวยได้แล้วนะ
สาธุ
ของใคร
หนักไงปู่
ทางไหน
ข้างขวาค่ะ
นี่แหละคือ
โอ้ซ้ายค่ะ
ว่าตัว ว่าเพชรว่าคือข้างหลัง
เมื่อหน้าห้องป้าโมลง
เอาอีนางหน้าไงอีนางหน้าไงแห้งไม่ได้ไง ไม่มีสิทธิ์เลยโอ้ปวดหัว สูบยาห่วยห่วยอยู่นั่นไง รอค่ายาถูก
ทางซ้าย
เท้าหลังเออข้างซ้ายกับอยู่ทางนี้
เอาเฟิร์นปู่
อันนี้อีนางหนูเฟิร์น ไม่ใช่อีนางหนูฟัง อีนางหนูเฟิร์นคือไปเอาแล้วนี่ละพ่อลงไปเปลี่ยนชุดแรงที่อยู่ลง คักแน่นะ เออคือได้รู้แบบคือได้รู้แล้วลูกแล้ว ของอีนางนกเกี้ยงหนึ่งหก
อ๋อมีสิทธิ์
แดงจึ้งครึ่งบ่ปู
ห้าชาแนล อีหลังแดง
ในกันในจานปู
จานปู
โอ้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 ถือว่าพอได้เลย
สาธุ
ได้แล้วอีนางนกเกี้ยงได้แล้วไปเอามือว่านนี่ว่าได้จังไรกันว่าหาแห่ง เติมแน่วะเติมกับตรงแน่วะว่าฉัน
อืม ตัวใดเนาะบาดนี้
โคไว้โคไว้โคไว้
โอ้
อันแดงๆมันแมงมาพอ
อืมแดงๆเนาะปู
โอ้
ไม่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้
อืม
แต่ที่ถือไว้ได้
อืม
อืม
ได้ไหม ว่ามันตรงนี้
อืมหกสามเนาะครับปู
อืม อืมอืม เขียนจังไรก็เขียนว่าถือขั้นเขาว่าบอกมานะลูกเนาะ ไอ้ยังอีกวะ เมื่อคอสงสัยไปไอ้ยังอีก
ว่าให้เหมือดปู นี่ค่ะ เอฟซีสามคนปู
ไอ้ที่ถามคน
จ้าคารวะจ้า
ขอคารวะอีพ่อขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานำอีพ่อเราเด้อ หายรู้ดักพ่อหายรู้แล้วลูกเราได้รู้ดัก
จ้า
อืมสิได้รู้ดัก อืม อุอังแล้วอุอังเอา หนึ่งเขาว่าอยากทายพี่น้องเอ้ย ตกมามือนี้มาคือเป็นไรตามเทน้อง อีพ่อเออ อันปล่อยแล้วถูกแล้วก็ยังว่า ให้ถูกแล้วให้ถูกแล้วให้ลูกหลานถูกแล้วแต่พ่อพูดเรื่องพศหกสิบสาม
อืม
วันที่เก้าพศหกสิบสามขององค์ปู่ที่ปะขาวสรุปแล้วครบปีครบเดือน อืมครบปีครบเดือนที่เอาองค์ปู่กันว่า องค์ปู่งานของเขาแล้วหรือว่าเออวันที่เก่าท่านว่า ท้องหาหกฉาก
อืม
ท้องห้าหกฉาก เราหลักพ่อถอมา อืมพ่อถอ
สองห้าหกสาม
อืมพ่อถอท้องหาหกฉาก
สามร้อยหกสิบห้าวัน
ปู
อืม
วันที่เก้านี่ปูอยากได้หยังเป็นพิเศษบ่
วันที่เก้าอยากได้สิ ทำไมจะไม่อยากได้ อยากได้ยังหูจักวะ
ครับ
อยากได้ต้มกาเราคือ ได้กับกองดาวกองดาวกองนางว่าพอ
อ๋อครับ ครับ
พ่อกระติเต้นเต็มที่เลยอืม วันที่เก้าเนาะ
วันที่เก้า
อีนางก็ก่อจัดไหม
จัดจ้า
โอเคนะ
โอเคจ้า
โอเคนะโอเคนะ
โอเคจ้ะ
โอเคทุกคนไหม
โอเคค่ะ
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคปู
โอเค พอว่ามันถามศูนย์สิพ่อ อืมโอเค
อืม จ้ามันละพูดตัวนี้
อืม โอเคไหม โอเคทั่วโลกไหม
ครับ
จ้า
เห็นไหมเห็นหลังแหวนไหม
ค่ะ
ดังนี้เขาเรียกว่า โอเค คือว่าลงละว่ะ คือคืนเราว่าลงว่ะ
อืม
ตั้งที่ว่ะ อันนี้เขาเรียกว่าจักหนึ่ง
สามจ้า
แต่ว่ากลุ่มเขาอยากว่าจัง
ศูนย์จ้า
ให้ตั้งที่ว่าสิ
จ้า
ก็เลยเป็นโอเคว่ะ
จ้า
อืม
แต่ไม่ถูกต้องปู
อืม เพราะว่าวันที่เก้าโอเคนะ
จ้า
เก้าโอเค เก้าโอเค
โอเค
อืม เพราะว่ามันถูกต้องก็เลยต้องโอเค แม่มาลูก
จ้า
นะวันที่เก้าอย่าลืมนะลูกว่า คุณครูบาอาจารย์ ต้องจัดเตรียมให้เรียบร้อยเพราะว่าเป็นงานใหญ่แล้วลูกว่า
จ้าปู
ต้องเบิ่งเรื่องกันลูก เขาตอบของเพิ่นแล้วลูกว่า วันที่เก้าพศสองห้าหกสาม อืม ครบรอบไปโลกเดือดลูก อืมเข้าใจแล้วล่ะอย่าไปทอร้ายมันคือได้ร้ายคักเปล่า
ครับ
ได้แค่นั้นล่ะ เอาพอตอนถึงไปว่าถึงไพ่ถึงเพื่อนหายจักไว้ถือว่าหายคอต้องไถถือว่าทานว่า อืม
เสี่ยวให้ช่องยิ้มเราด้วยเอาตัวใดขึ้นหน้าจอเนาะปอเนาะ
อืม ยืมเราด้วยเอาโอเคถึงแล้ว วันนี้ปู่ตาบอกว่าโอเค แค่นั้น จังทางล่ะ อืม ตั้งที่ได้โชคได้ราบได้โชคได้หวานน้ำกันว่าลูกเด้อ
ครับ
ขอเพิ่มภาพบารมีปูที่ประขาวองค์ปูใหญ่ปูบุญคุณปูพุ่มปูตาณสถานที่แห่งหนึ่งเอาลูกร้านมาขอบนบานค้านก้าวร้ายกูร้ายคนอยากเฮ็ดอยากทาง ด้วยบุญบารมีของอีนางลาผ้าเฮผ้าทาง ขอบุญกุศลมันจงตกสู่ลูกสู่หลานแล้วลูกเด้อให้ได้เก้าที่สามเก้าที่สามเก้าที่สามอืม
สาธุสาธุปู
สาธุสาธุ นี่นะครับแต่อย่าลืมนะครับเรื่องเก้าสิบสามนะครับ ขอบคุณครับ
เอาครับเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะเดี๋ยวเอฟจะมาสรุปให้ครับผมเนาะ อ่า กะ ขั้นบ่มักบ่ชอบเก่า พิจารณาเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางที่เอฟมิน หาฝากครับผมเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเอฟมินจะมาสรุปให้ฟัง นะครับเนาะประมาณนี้ได้อครับประมาณนี้ครับผมเนาะ อ่าศูนย์สามแปดเก้าเจ็ดสี่เก้าเก้าแปดก็คือเพิ่นอ่าชูมือช่วงเพิ่นฟ้อนย่ำมือเช้าล่ำล่ำเช้า หรือว่าพ่อแม่พี่น้องเห็นเป็นตัวใด นอกเหนือจากนี้ก็ เนาะก็คอมเมนต์คำว่าอะไรหรือว่า เบิ่งเอาเป็นเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ แต่ว่าเก้าศูนย์สามก็คือให้ล่าสุดโค้งสุดท้ายนะครับเนาะเก้าศูนย์สาม แต่ว่าสามแปดก็ให้มาต่อต่อหวด เอาผู้ใดบ่ทันได้หยิบไว้ก็หาไว้ นะครับเนาะสามแปด แล้วก็เก้าศูนย์สามก็ตัดเลนเอา เนาะเก้าสาม ศูนย์สามศูนย์เก้าพี่น้องเอ้ยพิจารณาเบิ่งเนาะ อ่าส่วนอ่าสามแปดเก้าเจ็ดสี่เก้านี่ก็คือ แอดมินเบิ่งเพิ่นเวลาเพิ่นล่ำเนาะครับเนาะเพิ่นชูมือ เนาะเพื่อเป็นแนวทางอีก ตาเพิ่นเน้นก็คือสามแปดครับผมเนาะเก้าเก้าสาม เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กัน ทางสองมหาเฮงม่วนชื่น ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟัง มีโชคมีลาภร่วมกันสวัสดีครับ